งานตลาดอาริยะปีใหม่สงกรานต์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ณ หมู่บ้านชุมชนราชธานีอโศก จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสอง ถึงวันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งตรงกับเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ไทย จึงนับเป็นปีแรกที่ชาวอโศกเลื่อนการจัดงานตลาดอาริยะมาอยู่ในช่วงเทศกาลสงกรานต์เนื่องจากในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ชาวอโศกได้ติดภารกิจในการไปซับขวัญผู้ประสบภัยน้ำท่วมใหญ่ในกทม.และปริมณฑล
วันแรกของงานตลาดอาริยะ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า คือวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า พ่อครูสมณโพธิลักษณ์ได้นำหมู่นักบวชออกบิณฑบาตในชุมชนตั้งแต่เช้าตรู่ จากนั้นพ่อครูได้แสดงธรรมเทศนาที่เวทีชาวบ้านหน้าห้องน้ำรูปกางเกงยีนเป็นการให้ธรรมโอสถ เวลา แปดนาฬิกา พิธีกรได้เชิญผู้ใหญ่บ้าน บ้านราชธานีอโศก มากล่าวประวัติของงานตลาดอาริยะ และเชิญนายอำเภอ อำเภอวารินชำราบ คุณเศรษฐกร ทิพย์สุวรรณ มากล่าวเปิดงาน และตัดริบบิ้น เปิดงานตลาดอาริยะ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
จากนั้นตลาดอาริยะปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จึงได้เปิดให้บริการ ประชาชนที่มาร่วมงานปีนี้มีจำนวนไม่มาก เท่ากับปีก่อนๆ เนื่องจากเรางดจัดงานตลาดอาริยะที่บ้านราชไปสองปี แต่ไปจัดตลาดอาริยะสัญจร กระจายหลายสถานที่แทน และประกอบกับเราเปลี่ยนวันเวลาการจัดงานประชาชนจึงอาจจะยังไม่ทราบข่าวการจัดงาน แต่ปริมาณคนที่มางานก็นับว่าเหมาะสมกับสถานที่จัดงาน ซึ่งปีนี้ได้ย้ายตลาดอาหารมาอยู่ที่เฮือนสวยหมด หรือโรงครัวกลางของบ้านราชนั่นเอง ส่วนตลาดสินค้านั้นได้ย้ายมาอยู่ในบริเวณอาคารบ้านเรือนของชาวชุมชนราชธานีอโศก เพื่อความสะดวกในการจัดเก็บสินค้าและป้องกันการเปียกฝนได้ดียิ่งขึ้นอีกด้วย
แม้จำนวนคนซื้อจะไม่มากนัก สินค้าบางอย่างก็ได้หมดลงอย่างรวดเร็ว ภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง เช่น เตาอั้งโล่เป็นต้น เพราะเรานำสินค้าจำนวนไม่มากนัก เมื่อเปรียบเทียบกับปีก่อนๆ สินค้าที่นำมาจำหน่ายล้วนคัดสรรสิ่งจำเป็นต่อชีวิต ทั้งอุปโภคบริโภค เน้นสินค้าสำหรับชาวบ้าน กลุ่มกสิกร ซึ่งเป็นประชากรส่วนใหญ่ที่เป็นกระดูกสันหลังของชาติ สินค้าทั้งหมดจำหน่ายในราคาต่ำกว่าทุน เป็นบุญนิยมระดับสามของชาวอโศก และพิเศษในปีนี้คือสินค้าชุมชนชาวอโศก มีนโยบายว่าจะพยายามลดราคาให้ต่ำกว่าทุนประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปุ๋ยงอกงามซึ่งผลิตจากโรงปุ๋ยพลังชีวิต เป็นสินค้าจำเป็นสำหรับกสิกรที่เราเน้นผลิตให้มาก และให้ราคาถูกเพื่อช่วยเกษตรกรและอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ต้องอาศัยแรงบุญจากทุกฐานะที่มาร่วมกัน
บนเวทีธรรมชาติ พิธีกรและศิลปินชาวอโศกได้สร้างบรรยากาศคลึกครื้นแบบมีสาระ ได้เสียสละ มีการให้ประชาชนมีส่วนร่วม ด้วยการขึ้นมาแสดงเพื่อซื้อสินค้าอย่างละบาทเดียว หากขึ้นมาแสดงบนเวทีได้ วันแรกของงานจบลงด้วยการแสดงจากชุมชนต่างๆของชาวอโศก ที่เวทีชาวบ้าน เป็นสุนทรียศิลป์ที่ปรุงแต่งให้เกิดความผ่อนคลาย ได้สาระของชีวิต แต่ไม่จัดจ้านแบบโลกี ให้เพิ่มกิเลสแต่อย่างใด รวมทั้งมีศิลปินชาวพันธมิตรมาร่วมสร้างสีสันอีกด้วย
วันที่สองของงานเริ่มต้นวันปีใหม่ไทย ด้วยการรับฟังธรรมะรับอรุณ โดยพ่อครูสมณโพธิลักษณ์ ได้อธิบายแนวคิด บุญนิยมที่มีรูปธรรมคือตลาดอริยะ ให้เกิดความเข้าใจในรูปธรรม นามธรรม อย่างชัดเจน จากนั้นพ่อครูได้นำหมู่นักบวชออกบิณฑบาตโปรดสัตว์ตามพุทธประเพณี ในส่วนของตลาดอาหารนั้น ได้เปิดให้บริการอาหารมังสวิรัติแก่ผู้มาร่วมงานตั้งแต่เวลา หกนาฬิกา จำหน่ายในราคาเพียงจานละ หนึ่งบาท เรียกว่าอิ่มท้องอิ่มบุญกับอาหารมังสวิรัติได้ในราคาถูกแสนถูก พ่อให้แม่ให้ต่างตั้งใจตระเตรียมอาหารกันอย่างสุดฝีมือ
ไอติมค่ะไอติมค่ะละหนึ่งบาทค่ะ
ประชาชนที่มารับบริการในช่วงเช้า ดูจะบางตากว่าเมื่อวันแรกของงาน ทำเอาพ่อให้แม่ให้ต้องทำใจที่อยากให้เพราะกลัวของจะเหลือ แต่ในช่วงสายก็ใจชื้นขึ้น เพราะพ่อแม่พี่น้องเริ่มทยอยกันมาจับจ่ายใช้สอยกันหนาตาขึ้น โดยเฉพาะไฮไลท์ของสินค้าในวันนี้คือ จักรยานมือสอง ซึ่งสั่งตรงลงเรือมาจากต่างประเทศ เดินทางมาถึงเมื่อคืนวานนี้จำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อย คัน เจ้าหน้าที่ของตลาดต้องใช้เวลาในการประกอบรถจักรยานกันทั้งคืน เพื่อให้บริการแก่ผู้มาร่วมงานได้ทันเวลาตั้งแต่เช้าวันนี้เป็นต้นไป
ในส่วนของเวทีชาวบ้านยังคงมีศิลปินชาวอโศกผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาให้สาระบันเทิงกันอย่างต่อเนื่อง ในปีนี้มีการประกวดนางงามตลาดอาริยะอีกด้วย โดยจะมีการประกวดเน้นประกวดในเรื่องคุณธรรมและความสามารถพิเศษ ไม่เน้นความสวยงามแบบโลกโลก แต่เน้นที่ความเป็นอริยะ ตลาดสินค้าในหลายๆจุดนั้น สินค้าได้หมดลงอย่างรวดเร็ว เพราะลูกค้ามาซื้อจนพ่องไปหลายส่วนตั้งแต่วานนี้ แม้อากาศจะค่อนข้างร้อน แต่ผู้คนก็ยังหลั่งไหลกันมาเลือกซื้อสินค้า อย่างไม่ย่อท้อ เป็นกำลังใจให้กับพ่อให้แม่ให้ ได้ทำดีเสียสละต่อไปอย่างไม่รู้เหน็ดเหนื่อย
เวทีภาคค่ำก็ยังดำเนินไปตามกำหนด สร้างสีสันสาระบันเทิงแบบนักปฏิบัติธรรม ไม่เน้นความสนุกสนานที่เกินเลย แต่คงความเป็นเอกลักษณ์ไทยที่มีความหลากหลายในวัฒนธรรมประเพณี และมีความเป็นหนึ่งเรื่องความรักในชาติพันธุ์ งานปีใหม่ตลาดอาริยะของชาวอโศก เป็นงานสอบไล่ของนักปฏิบัติธรรม ว่าจะสามารถเสียสละลดละกิเลสได้มากน้อยเท่าใด ยอดรวมของกำไรอาริยะ หรือยอดการขาดทุนนั้น ปีนี้คิดเป็นเงินโดยรวมทั้งตลาดอาริยะประมาณ ห้า ล้านบาท เป็นยอดที่ไม่นับรวมค่าใช้จ่ายหรือค่าโสหุ้ยอื่นๆอีก เงินจำนวน ห้า ล้านบาท นับว่าเป็นจำนวนมากสำหรับชาวอโศก ซึ่งเป็นคนจน แต่มีใจที่จะเสียสละ เหมือนรีดเลือดจากปู ซึ่งมีน้อยอยู่แล้ว เพื่อให้เกิดเป็นรูปธรรม นามธรรม ในการเสียสละ ลดความโลภ ความเห็นแก่ตัว และได้บรรเทาความเดือดร้อนของสังคม ในยุคข้าวยากหมากแพง
เลย
จ้าเสียมก็ได้ผ้าก็ได้สองดวงสามดวงถังก็ได้เอามาบ่ได้พุ่นเขาพ่วมแต่สิหามมานั่นนั่นเศร้ามีแห้งอยู่พุ่น
ค่ะ ยายบอกว่าได้ทุกอย่างเลยค่ะ ที่ถูกใจค่ะ แล้วก็ของใช้จำเป็นได้ทุกอย่างเลยตอนนี้อ่านักบ่ยาย
นะมันพรุ่งนี้
ยายบอกว่านัก ขาดทุนคือกำไร ในกระแสพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เป็นสิ่งที่เราชาวอโศกต้องน้อมนำมาใส่ใจ และทำใจของเราให้เป็นจริง เพื่อให้อุดมการณ์ที่ว่าชาวอโศกเพื่อมวลมนุษยชาตินั้นเป็นจริงให้ได้ต่อไป ควรค่าที่นักปฏิบัติธรรมแต่ละคนจะได้หมั่นทำใจให้ยินดีในการให้ การเสียสละลดละกิเลส อุดมการณ์จึงจะเกิดจริงเป็นจริงได้ ทีละน้อยทีละน้อย สะสมเป็นสังคมที่อุดมในการให้ได้อย่างแท้จริง